เอาครับผมสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับช่องลูกข้าวเหนียวเสี่ยวอีสานนะครับผม สำหรับ มือนี้คลิปนี้นะครับผมบาวาที่มาไกลหอดอำเภอสามชัยจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับผมถือโอกาสมาเยี่ยมชมคอกฟาร์มเพิ่นนะครับมื้อนี้ FC ช่องลูกข้าวเหนียวเสี่ยวอีสานเพิ่นว่ามีโอกาสพามาทางนี้แวะมาเยี่ยมมาเยือนจังหน่อยนะครับผมเพิ่นก็ทำงานอยู่ทางกทมเนาะ นะครับ
สระบุรีครับ
สระบุรีนะครับผมเพิ่นก็เลยมาบ้านเพิ่นก็เลยชวนนะครับมาเยี่ยมมาชมมากินต้มไก่นะครับผมก็เลยมีโอกาสมาเยี่ยมเพิ่นนะครับสำหรับมื้อนี้
ครับ
งัวบ่หลายนะครับผมแต่ว่าบรรยากาศแล้วก็คุณภาพนี่สุดยอดนะครับผมนะครับมื้อนี้เดี๋ยวให้เบิ่งบรรยากาศในไร่ในสวนในคอกในฟาร์มเพิ่นนะครับมื้อนี้อยู่กลางป่าอ้อยป่ามันเลยนะครับผมอยู่บ้าน แผงโซลาร์เซลล์นะครับเดี๋ยวให้เพิ่นพาเบิ่งแต่ว่าอันดับแรกเฮามาเบิ่งงัวเพิ่นก่อนนะครับผมเดี๋ยวไปหูจักกับเจ้าของคอกกันเลยครับผมสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
คุณพี่แนะนำตัวเจ้าหน่อยนะครับผม
ผมชื่อเชิดศักดิ์ครับ
พี่เชิดศักดิ์นะครับผมนะครับ
ชื่อเล่นก็ชื่อเชิดครับ
ชื่อเหรียญชื่อพี่เชิดเนาะ
ครับ
นะครับผม ที่อยู่ฟาร์มของพี่นี่อยู่ไสก่อนครับ
บ้านหนองกุงกลาง
บ้านหนองกุงกลาง
ตำบลสำราญ
ตำบลสำราญ
อำเภอสามชัย
อำเภอสามชัย
จังหวัดกาฬสินธุ์
จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับผม นะครับผู้ใดสนใจอยากมาเยี่ยมมาชมเพิ่นก็เชิญชวนนะครับพี่น้อง
ครับได้ครับ
นะครับมาพบมาปะกันได้นะครับผมมื้อนี้ถือโอกาสมาเบิ่งนะครับผมเกษตรกรผู้เพิ่นมือใหม่เพิ่นเลี้ยงงัวนะครับผมเพิ่นก็เลยชวนนะครับว่ามีงัวลูกTK579งามๆนะครับผมว่าเคยเห็นบาวาที่ไปไทยบางคอกมีลูกTKเพิ่นก็เลยอยากโชว์จังหน่อยนะครับมื้อนี้ก็เลยถือโอกาสมาเยี่ยมชมงัวมีกี่ตัวครับในคอกตอนนี้
หมดมี7 ตัวครับ
7 ตัว
ครับ
นะครับผม7 ตัวแต่ว่าแดงเบิดคอกนะครับผมเป็นงัวแดงทั้งหมดนะครับผมมีทั้งเลือดลอยแล้วก็ลูกผสม
ครับ
นะครับเฮ็ดคอกมาจากปีแล้วพี่
ถ้าเลี้ยงจริงๆอยู่นี่ก็ประมาณ2 ปีครับ
2 ปีนะครับผมมาอยู่สวนนี่เนาะ
ครับประมาณ
อันนี้ก็เอิ้นไฮ
ครับเป็นสวน
นะครับ นะครับทั้งไฮทั้งสวนมีหอดหน้า
มีหน้าครับลางเป็นหน้า
นะครับผมครบทุกอย่างนะครับผมมื้อนี้บรรยากาศดีดีครับพี่น้องนะครับปานอยู่เมืองนอกนะครับผมรอบข้างรอบแอวมีแต่ ทีเนิ่นกว้างเลยครับพี่น้องเมืองนะครับบรรยากาศสวนไฮมันนะครับของเพิ่นนะครับกว้างขวางดีอากาศก็ดี นะครับมื้อนี้เนี่ยสิพาพี่พาน้องเบิ่งมีแบบใดนะครับมื้อนี้
ก็มีทั้งลูกผสม
แล้วก็เลือดร้อย
นี่ ครับตัวนี้เลือดร้อยครับ
เดี๋ยวเบิ่งเลือดร้อยขึ้นก่อนนะครับผมให้คุณแนะนำตัวเลือดร้อยนะครับคู่แรกแม่ลูกเด้อพี่น้องนะครับผม
ครับ ครับ
นะครับแม่นี่ซื้อวางได้ก่อนครับผม
กาแฟครับ
นะครับแม่กาแฟนะครับกับลูกสาวด้วยครับพี่น้องเนี่ยลูกสาวเพิ่นนะครับผม
กาแฟ
ลูกสาวนี่ลูกพ่ออะไรก่อนครับ
ที่แค่หา79ครับ
TK579 จักเดือนแล้วครับผม
579ครับ 1 เดือนกับอีก9 วันครับ
1 เดือนกับอีก9 มื้อนะครับผม1 เดือนกับอีก9 มื้อนะครับอันนี้สาว ลูกแรกนะครับผมสดแน่นอนนะครับผมเลือดร้อยนะครับขอดูใบยังไงนะครับผม
ลูกแรกครับ
เอาเดี๋ยวเบิ้งใบเพชรแม่เพิ่นจังหน่อยนะครับผม สำหรับผู้มักมื้อนี้เพิ่นกะ สิมีตัวเปิดราคาอยู่ด้วยครับพี่น้องนะครับผมอันนี้คือใบ เพชรดีกรีนะครับผม ใบเพชรดีกรีกับ แม่นี่นะครับเป็นลูกของHK3X บูปิน998นะครับผม สายพอนะครับสายแม่เป็นมิส ธนกิจเอ็กซเรย์99นะครับผมสำหรับแม่นี่นะครับผมลูกสาวเพิ่นเป็นลูกของ TK579 นะครับคลอดได้จักมือแล้วครับ
คลอดวันที่4ครับ
คลอดวันที่4เดือน
เดือน8ครับ
สิงหาคมนะครับผม นะครับ เบิ่งหน้าตาเพิ่นจักหน่อยนะครับผม อันนี้เลือดลอยได้อพี่น้องเพิ่นมีอยู่แม่เดียวนะครับเพิ่งคลอดลูกนะครับงัวเลือดลอยเพิ่นนะครับเอาใหญ่หนาเลยนะครับผมลูกเพิ่นกับ TK579 นะครับโบดดีนะครับเดี๋ยวไปเบิ่งลูกเพิ่นนะครับ นี่ครับลูกที่ทางพี่ครับ TK579 นี่ครับ เบิ่งหน้าตาแข้งขา เอากำลังมากครับพี่น้องนะครับแต่ว่าเรื่องโบดนี่ไม่ต้องห่วงครับคลิปหูมาแล้วนะครับขอบเจ้าน้อยก็เริ่มถอดสีสิออก โบดเข้มเนาะ
ครับน่าจะเข้มนะครับน่าจะผมว่าน่าจะเข้มนะครับลูกแรกเลยครับ
เอานะครับผมน่าจะเข้มลูกแรกแล้วพี่น้อง นะครับอเมริกันบรามันเลือดร้อยนะครับตัวนี้นะครับผมเลือดร้อยสูงอยู่ประมาณ150บวก
ครับน่าจะ 150บวก
นะครับเอา150บวกเทียบกับเจ้าของเพิ่นนะครับ
ผมสูง165ครับ
เอาครับคุณพี่ขนาดนะพี่นะครับผมเอานะครับ150บวกนะครับ หัวเพิ่นงามอีหลีนะครับผมเอาคู่แรกไปแล้วนะครับผม นะครับเลือดร้อยนะครับขันไผ สนใจเพิ่นกะที เชิญชวนมาเบิ่งเอาเด้อพี่น้องนะครับไผอยากได้น้ำเพิ่นนะครับ
ครับครับ มีหลังไม้ครับ
มีหลังไม้ได้นะครับผมเลือดร้อยคู่นี้นะครับผมเดี๋ยวเบิ่งลูกผสมเพิ่นนะครับผม ลูกผสมแม่ลูกนะครับผมอันนี้ลูกเพิ่นเป็นตัวผู้ นะครับผม ลูกตัวผู้นะครับอันนี้เลือด เป็นลูกผสมนะครับตัวนี้
เป็นลูกผสมครับตัวนี้
นะครับเดี๋ยวให้คุณพี่แกเล่าออกมาทางนอกได้ก็ได้ครับผม
จูงมานี่
ครับเดี๋ยวให้เพิ่นเอาออกมาให้เบิ่งครับพี่น้อง นะครับ อันนี้คือลูกผสมนะครับผมแม่นี่ซื้อวางได้ก่อนครับผม
เชื่องครับจูงได้ครับ ต้องตูมครับสตูม
นะครับน้องตูม
ครับ
นะครับผมน้องตูมนะครับอันนี้ก็ สาวลูกแรกเนาะ
ครับลูกแรกครับ
นะครับสดสีแดงเข้มเม็ดมะขามนะครับตัวนี้นะครับผม
เชื่องครับงวดตัวนี้
ลูกพ่อได้ครับสายเพิ่น
เป็นลูกสอนล่ามครับ
ลูกสอนล่ามนะครับผมแต่ว่าไม่ได้จด
บ่ได้จดครับตัวนี้บ่ได้จด
อันนี้เป็นลูกผสมเด้อพี่น้อง งามปานเลือดร้อยครับพี่น้องนะครับผมแต่ว่าเรื่องใบพันธุกรรมเพิ่นบ่ได้มีจดไว้นะครับยืนยันพันธุกรรมนะแต่ว่าเพิ่นว่าเป็นลูกของสอนรามนะครับผมลูกของสอนรามนะครับผม ตำนานหัวโลนธรรมชาตินะครับผมสอนราม นะครับส่วนสูง150บวกครับแม่นี่ นะครับให้ลูกมาแล้วตัวหนึ่งเนาะ
ครับลูก
นะครับลูกของเพิ่นคือตัวผู้นะครับผมอยู่ด้านในนะครับเดี๋ยวผมพาเขาไปเบิ่งเป็นลูกของ TK579 เนาะ
ครับ
นะครับผมลูกผู้ TK579 อายุเจ็ดเดือนแล้วครับลูกเพิ่น
น่าจะประมาณ6 เดือนนะครับ
ประมาณ6 เดือนนะครับผมลูก TK579 นะครับเดี๋ยวให้เพิ่นไปเอาลูกตัวผู้มาให้เบิ่งนะครับผม ครับผมออกมาแล้วนะครับนี่ลูกคือลูกไส้ของ TK579 นะครับจักเดือนแล้วครับผมลูกเพิ่นเนี่ย
ประมาณ6 เดือนนิดๆครับ
6 เดือนนิดๆนะครับผมลูก TK579 นะครับผม6 เดือน นิดๆนะครับผม เอานะครับ ตัวนี้ว่ามีปัญหาไหนก็ครับตรงนี้ที่
คือสะดือมันเป็นน้ำครับแล้วผมเจาะออกแล้วครับ
สะดือเป็นถุงน้ำแต่ว่าให้หมอมาจัดการให้เลยครับพี่น้องดูดออกเรียบร้อยแล้วนะครับผม
ครับ
นะครับผมมาเบิ้งตัวจริงเอานะครับผู้ใดกำลังหาพอพันธุ์ไปทาเฮ็ด
บอกกันสักก่อนครับ ครับสีเรื่อง
พอคุ้มฝูงนะครับเดี๋ยวผมพาไปเบิ้ง
ก็เจาะออกแล้วครับแผลก็หายแล้วครับสนิทแล้ว
นะครับ เบิ้งครับลูกไส้ที่K579ครับพี่น้องตัวนี้นะครับผม เอานะครับให้เบิ้งตัวจริงเพิ่นนะครับเบิ้งการผลงานการส่งลูกของ แม่ลูกสอนล่ามนะครับผมแม่สอนล่ามนี่นะครับ ลูกของสอนล่ามนะครับอันนี้งามนะครับพี่น้อง ตัวนี้ผสมไปครับแม่บาดนี้
ผสมไปเมื่อวันที่24ครับ
24 สิงหาที่ผ่านมานะครับผมผสมพอได้ไว้ครับผม
ครับ ที่แค่หา79เดิมครับ
TK579 เหมือนเดิมนะครับของหมออิ๋วเพิ่นนะครับผม
ครับ หมออยู่ผสมเองครับ
นะครับรอสิผ่านรอบนะครับผม เอานะครับผมถือว่า ผลงานออกมาดีเพิ่นก็เลยใส่พอเก่านะครับผม เอามักลูกผสมงามๆหรือมักเลือดร้อยนะครับคอกนี่เพิ่นมีให้เบิ่งเด้อพี่น้องผู้ใดอยู่ไกลๆว่างๆก็มาเยี่ยมมาชมมาเบิ่งน้ำเพิ่นได้นะครับผมเอาเดี๋ยวเบิ่งโตต่อไปของเพิ่นนะครับผมเอานะครับก่อนสิไปนะครับเห็นบอกว่ามีเปิดราคา
มีครับลูกผสม
นะครับเอาจะได้ก็ได้ท้ายแล้วก็เว้าราคากันไปเลยนะครับผมแม่ลูกคู่นี้เปิดจังไหนก่อนครับผม
แม่ลูกเลยป่ะครับ
ครับผม
จัก22ครับราคาต่อรองกันนะครับ
เปิดไว้
2ครับครับ
220,000นะครับ220,000นะครับผมเรื่องแยกพี่น้องโทรมาบอกเอานะครับผมว่าแยกแม่แยกลูกจังไดนะครับผมทั้งนี้ทั้งนั้นเพิ่นบอกว่า22หมื่นนี่คือเพิ่นสิขายในกรณีแม่ติดท้องเนาะ
ครับต้องตรวจท้องกันครับ
ต้องตรวจท้องผ่านจังเว้ากันนะครับผม220,000นะครับผม TK579ลูกไส้เพิ่นแล้วก็ในท้องของแม่กับTK579อีกนะครับผสมรอบผ่านรอบนะครับผมถ้าตรวจท้องผ่านผู้ใดจองเพิ่นกะ นะครับที่ส่งตอนติดท้องเท่านั้นนะครับผมคู่นี้นะครับแต่ติดท้องก็เป็นท้องที่2นะครับผม
ครับที่สองนะครับ
เอานะครับผมถือใจก็จังติดต่อเพิ่นมาเด้อพี่น้องนะครับเบอร์โทรเดี๋ยวถ่ายคลิปเดี๋ยวผมขอให้นะครับผม มาหอดคอกแล้วพี่น้องก็ว่ามาเบิ่งงามๆแล้วก็เปิดราคาให้ฟังพร้อมนะครับของดีเพิ่นก็เลยเอาเปิดให้พี่น้องได้ฟังนำกันนะครับผมของดีนะครับมีของดีก็แบ่งปันกันได้ไม่มีปัญหานะครับเรื่องพันธุกรรมดีๆนะครับเพิ่นมีอยู่ในคอกนะครับผมเดี๋ยวเบิ่ง อีก3ตัวแม่ลูกเนาะ
ครับ
นะครับ3ตัวแม่ลูกเป็นลูกผสมเพื่อกันนะครับผม
ลูกผสม
เอานะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งแม่ลูกนำกันนะครับผม อันนี้เดี๋ยว อันนี้กุ้มนี่เบิ่งไปแล้วนะครับผมเลือดลอยผู้ใดมักนะครับมาเว้ามาน้ำเพิ่นเอาเด้อครับพี่น้องนะครับมาเว้าน้ำเพิ่นเอานะครับ ผู้ใดมักอยากได้น้ำเพิ่นดีๆก็มาเว้าน้ำเพิ่นเอานะครับ เอาเดี๋ยวไปเบิ่ง ลูกผสมนะครับผม เอาอันนี้คือ3แม่ลูกนะครับ
ครับแม่ลูก
เอาไล่ลูกให้เบิ่งได้นะผมจะไปทางพุ่นครับ เอาอันนี้เป็นลูกผสมนะพี่น้อง3แม่ลูกงามๆนะครับพี่น้อง ปาดนะครับเบิ้งแม่เพิ่นนะครับเบิ้งโตแม่ก่อนจะเบิ้งลูกนะครับผม อันนี้แม่สี แดงโบดแดงใหม่นะครับผมเอาแดงน้ำตาลใหม่เลยนะครับ เอาครับ145เลยนะครับส่วนสูง
ครับประมาณ
อันนั้นคือลูกไส้เพิ่นนะครับลูกพ่อใดครับลูกไส้ตัวน้อยๆอยู่นั่นมัน
ตัวน้อยเป็นผสมโตครับ
ลูกเป็นลูกโค้มโต
ครับ
นะครับผมเป็นลูกโค้มโตแต่ว่า
ตัวอยู่บ้านนี่แหละครับ
ลูกกินนมแม่บ่สูบเลยครับพี่น้องเบิ่งเอานะครับอันนี้ลูกไส้อันนี้เป็นลูกโค้มโตอยู่บ้านๆนะครับผมอันนี้เพิ่น
ครับ อยู่ในบ้านนี่แหละครับ
เมื่อที่เป็นสัตว์นะครับติดต่อหมอเทียมบ่ทันนะครับผมเพิ่นก็เลยย่านว่าเสียดายตอนมันเป็นสัตว์มันก็เลยเอาโค้มโตมาโค้มติดนะครับห้องนะครับคลอดออกมาเป็นลูกตัวผู้
รอบแรกกับติดเลย
สำหรับแม่นี่นะครับผมรอบแรกติดเลยนะครับผม เอานะครับคู่แม่ลูกนี่เปิดร้านไปได้ครับผมลูกผู้
จริงผมเปิด3ตัวแล้วครับตัวนี้กับลูกครับลูกแรกครับตัวนี้ลูกไส้เหรอ
สามตัวอันนี้ก็ลูกไส้เนาะ อันนี้ลูกพ่อไหนครับ
ลูกCY096ครับ
ลูก CY096 ใบหลอดมี
มีใบมีหลอดมีครับ
นะครับผมจักเดือนแล้วครับลูกเพื่อน CY
ประมาณ13 เดือนครับ
13 เดือนนะครับผมดึงออกมาจากแดดนะครับดึงออกไปทางแดดจังหน่อยนะ13
ครับ 13 14เดือน
เดือนนะครับผม เอาเบิ่งว่าผูหน่อย13 เดือนครับพี่น้องนะครับ
มา
ส่วนสูงขึ้นไปแตะ135แล้วนะครับโดยประมาณอ่ะโอเคครับยืนหันนั้นก็ได้ นะครับเบิ่งถ่ายจังหน่อยนะครับผม เอานะครับเปิด สามแม่ลูกเนี่ยเปิดร้านมาได้ครับผม
115,000ครับ5,000
115,000 นะครับผมสามตัวแม่ลูกเด้อพี่น้องนะครับลูกผู้สองนะครับผมแม่ผสมอีกไปครับ
ครับ ผสมที่แค่หาเจ็ดเก้าแล้วครับ
แม่ผสมที่เฮหาเก้าได้จักมือครับผม
ผสมวันที่24ครับพ่อกับแม่นั่นแหละครับ
พร้อมกันนะครับขึ้นพร้อมกันก็แม่นั่นผสมวันที่24นะครับผมเอานะครับผม
ครับ
แม่ผสมที่แค่จะรอบผ่านรอบก็ส่งได้เนาะ
ครับ
ก็ผ่านรอบติดแล้วก็ตรวจท้องแล้วก็ส่งได้นะครับผม
ต้อง ครับ ถ้าติดก็คือต้องขายตอนติดครับ
ติดท้อง ต้องขายตอนติดนะครับ 115,000 บาทราคาห้องนะครับผมคันมีผู้มักไปส่งให้เพิ่นได้อยู่เนาะ
15,000 บาท ก็ที่หาให้ใครครับ
เอาครับเปิดให้พี่น้อง มาแบ่งกันไปเลี้ยงเด้อครับพี่น้องหามีผู้มักอยากได้ไปเลี้ยงน้ำเพิ่นนะครับสำหรับ แม่นี่นะครับเบิ้งลูกกินนมนะครับบ่มีอาการสูบให้เห็นเลยนะครับเต็มเนียดนะครับเบิ้งครับ เต้ากับงามนะครับผมเต้ากับงามถือว่าเป็น สายน้ำนมของแท้นะครับผมนี่นะครับ
สายเคครับแม่
นะครับแม่เป็นสาย SK เนาะ
ครับ
นะครับแม่เป็นสาย SK นะครับผม นี่ครับคอแตกต่างระหว่างอเมริกันบรามันนะครับผมกับลูกผสมบ้านๆเฮานะครับเลือดสูงมากเนี่ยเพิ่นกะขนาดลูกกินนมยังไม่มีอาการสูบมาเห็นนะพี่น้องแสดงเพิ่นเลี้ยงดูแลดีเติบนะครับเอา115,000เด้อครับพี่น้อง ราคาเปิดให้พี่น้องฟังนะครับผม เอานะครับผมเบิ่งเต็มที่การเลี้ยงดู กินหยังแน่นี่ครับอยู่นี่คอกนี่เลี้ยงดูจังได
หลักๆก็เป็นหญ้าสดครับหญ้านี่ครับนี่เขาก็แปลงหญ้าครับ
แปลงหญ้าเพิ่นนะครับจักไรครับปลูกไว้หญ้า
ประมาณบ่ถึงไรครับช่วงนี้
มองนี้ว่าถึงไรเนาะ
ครับแล้วกำลังจะปลูกไม้ครับนี่
อาจจะปลูกเพิ่มอีกนะครับผมเดี๋ยวก็จะมีขยายคอกอีกเนาะ
ที่ไถไว้นะครับ ครับ
นะครับผมอันนี้สำหรับเพิ่นเลี้ยงไว้เลี้ยงมา2 ปีนี่คือเพิ่นผลิตของเพิ่นนะครับผม
เป็นเกิดจากที่นี่เลยครับลูกชุดนี้
ก็ ลูกคอกเองนะครับผมเพิ่นเลี้ยงผลิตลูกเองนะครับผม เอานะครับรอบหน้าเพิ่นก็ อนาคตไปใส่แยกเพศพุ่นแล้วครับพี่น้องนะครับผมมันจะได้ลูกตัวแม่เนาะ นะครับเอาสำหรับผู้ใดมักก็ อยากได้นะครับจะแบ่งสามแม่ลูกก็ได้นะครับเอาอยากให้แยกก็ได้นะครับผมเอาแยกแต่ลูกผู้นี่จักบาทนี่เอาจะพอนี่เอาท้าจะเอาไปเฮ็ดพอพันธุ์นี่
ราคานี่ถ้า รับเองก็ สัก37ครับ
เอานะครับตัวผู้นี่37,000นะครับผม
ครับรับเองครับ
ขันรับเองนะครับพี่น้อง37นะครับเอาขันมักอยากได้ เฉพาะผู้นี่ไปเฮ็ดพอพันธุ์หลายท่านว่าอยากได้ไปเฮ็ดพอพันธุ์คุ้มฝูงนะครับผมนะครับแข้งขาดีๆนะครับล่ำยาวๆจังสี่นะครับผมเฮ็ดเขาให้แล้วเนาะ
ครับเป็นราคานะครับ
เฮ็ดงัวอยู่นี่หัวโล้นทุกตัวนะครับบ่โล้นแต่แม่นั่นนะครับแต่ว่าลูกออกมาเพิ่นเฮ็ดเขาให้เบิดนะครับผม เอานะครับผมเดี๋ยวถ่ายคลิปไป ฟังเบอร์โทรอย่างนั้นเพิ่นนะครับผมติดต่อจังใดที่อยู่อยากมาเบิ่งตัวจริงนะครับผม เอาครับผมนี่ก็เบิ่งกันยาวๆมาฮอดถ่ายคลิปแล้วนะครับบ่หลายนะครับแต่ว่าเดี๋ยวมาคุยกับรายละเอียดกับเพิ่นนะครับว่าอยู่นี่นะครับผู้ใดเป็นคนเลี้ยง ดูแลนี่มีแต่คนดูแลงัว
มิตรพ่อแม่ครับเป็นคนดูแลครับ
อันนี้คือพี่เพิ่นให้งานสระบุรีเนาะ
ครับ
เพิ่นก็ให้พ่อกับแม่ดูแลแต่ว่าก็มากัน
ทุกเดือนครับ
กับทุกเดือนนะมาเบิ่งงัวเพิ่นนะครับผม
ครับทุกเดือนครับ กลับบ้านทุกเดือนครับ
มาไว้พ่อแม่เราก็ได้เลี้ยงงัวงามเพิ่นก็ขยันอยู่แล้วนะครับผมมีโอกาสได้ เลี้ยงงัวงามๆจังซี่นะครับผม เอาหลายท่านที่สนใจนะครับเลือดร้อยนี่เปิดว่าครับเลือดร้อยบัดนี้
เปิดครับหลังไม้ครับ
เปิดโทรมาคุยหลังไม่เลยนะครับเลือดร้อยนะครับผม
ครับได้ครับ
ราคามันก็ตามคุณภาพนะครับผมเลือดร้อยเมกันบามาเลือดร้อยใบเพชรใบพันธุกรรมครบให้นะครับผมลูกนะครับใครอยากเอาไปจดเองก็ได้นะครับที่ขี้หายเก้าใบหลอดครบ
ครบครับ
เอกสารแม่ครบนะครับผมเอาไผมักเลือดร้อยไผมักลูกผสมคอกนี่มีให้เลือกนะครับผม มาอุดหนุนกับเพิ่นได้นะครับผมแล้วบัดที่นี่เรื่องการขนส่งเรื่องการรับประกันนะครับหาให้เพิ่นได้บ่หาเพิ่นบ่มี
ขนส่งได้ครับผมหารถให้ได้ครับ
มีนะครับผมอยู่นี่รับประกันบ่มีตำหนิเนาะงัวเลี้ยงเอง
ครับ เลี้ยงเองครับ
นะครับอันนี้งัวลูกคอกเลี้ยงเองนะครับพี่น้องเพิ่นว่าเพิ่นเลี้ยงเองคลอดดูแลกันทุกอย่างขั้นตอนนะครับผมตำหนิมองได้เพิ่นกับเว้าสู่ฟังนะครับผม
ครับเลี้ยงเองครับ
เอานะครับสำหรับมื้อนี้ถ่ายคลิปนะครับผมให้พี่ฝากจังหน่อยนะครับสำหรับผู้มือใหม่เลี้ยงงัวนะครับประสบการณ์เลี้ยงมา2 ปี
ครับ
ขอคิดเล็กๆน้อยๆจังหน่อยนะครับผมประสบการณ์ตรงนะครับ
ครับ สำหรับมือใหม่นะครับจริงๆแล้วผมว่าอยากให้เลี้ยงงัวเนี่ยอยากให้เป็นซื้องัวท้องครับ
อยากได้ซื้องัวทองเนาะ
ครับ มันจะได้เร็วครับ
มันจะไปเร็ว
ไปเร็วครับ
นะครับผม
คือผมซื้องัวสาวมาสิผมใช้เวลา2 ปีนะครับ
กว่าที่ผสมเนาะกว่าจะเห็นลูก
ก็จะเห็นลูกครับ ครับ
นะครับผมแต่เอาติดท้องมาเลยเนาะ
ครับ
ตรวจชัดเจนว่าท้องแล้วเขาก็จะได้ข้าวเดียวมาเลี้ยงกับคลอดลูกมามันก็เห็นผลผลิตคือเห็นมีการเปลี่ยนแปลงมีมองแล้วว่าโอ้มันจะเป็นกำไรไปหนานะครับผมคันเลี้ยงงัวสาวเพิ่นว่าซื้อมาแต่สาวๆนี่เลือดร้อยตัวนี้นะครับผมเลี้ยง2
ตัวชัดเจนนะครับ
ปีจังมาออกลูกเนาะ
ครับ
นะครับกะเงินที่เขาลงทุนไปมันก็บ่เกิดการหมุนเวียนเนาะ
ครับ
นะครับทุนมันก็นอนไปโดนโพดนะครับผมเลี้ยงงัวเขาก็หมุนออกไปเรื่อยๆเพื่อให้เกิดกำไรนะครับผมถ้าผู้ไปกู้มากก็บ่แนะนำให้ซื้อแพงหลายนะครับผมเพราะว่าเรื่องดอกเบี้ยการกู้ก็หลายเนาะแต่สำหรับผู้มีเงินเพิ่นก็บ่เดือดร้อนนะแต่เฮาต้องหมุนถ้าเลี้ยงงัวเป็นอาชีพหรือเป็นอาชีพเสริมเนาะอันนี้คือแนวทางของคุณพี่เพิ่นอันนี้ประสบการณ์ตรงนะครับพี่น้องเพิ่นเฮ็ดมา2
ครับแล้วก็ตรงครับ
ปีนะครับผม
2 ปีครับที่
เอาสำหรับถ่ายคลิปฝากเจ้าหน่อยนะครับที่อยู่เบอร์โทร
อยู่บ้านหนองกุงกลางครับ
บ้านหนองกุงกลาง
ตำบลสำราญ
ตำบลสำราญ
อำเภอสามชัย
อำเภอสามชัย
จังหวัดกาฬสินธุ์
จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับผมผู้ใดมากกับเบอร์โทรเบอร์ใดครับพี่ห้าอยากมาเยี่ยมชม
099
099
032
032
5566
5566นะครับผม
เบอร์ตรงครับ
เอาลองโทรมาเบิ่งนะครับผมถ้าเพิ่นบ่ได้อยู่ก็ให้คุณพ่อคุณแม่เพิ่นไปรับอยู่ปากทางเด้อพี่น้องเขามายากจักหน่อย
ครับ
นะครับอยู่ในป่ามันป่าอ้อยทางก็สิเขามาลำบากจักหน่อยแต่ว่าเอารถปิกอัพมาก็จะดีนะครับผมผู้ใดมานะครับผมรถปิกอัพเขามานะครับผมเพิ่นมาอยู่ไฮ่อยู่นาเบิ่งบรรยากาศคอกฟาร์มเพิ่นนะครับผู้นะครับเถียงนาคุณพ่อคุณแม่เพิ่นนอนเฝ้างัวทางพุ่นแล้วครับมีแผงโซลาร์เซลล์อยู่ได้เนาะ
ครับครับโซลาร์เซลล์ครับ
นะครับทีวีตู้เย็นพัดลมอยู่ได้สบายนะครับผม
มีพัดลมครับ
พัดลมสะดวกสบายนะครับผมบรรยากาศดีนะครับผมเอาสำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณหลายๆนะครับผมฟาร์มอันไหนก็ครับฝากซื้อฟาร์มนะครับผมเมื่อกี้ลืมถาม
NCB ครับ
NCB Farm นะครับผมเอาละครับบรามันนะครับผมอันนี้ก็ที่
ครับ บามันครับ
ให้พี่น้องนะครับผมอยากได้นะครับหรือมีประสบการณ์ ก็มาแลกเปลี่ยนกันนะครับผมสำหรับผมเองกับมื้อนี้ก็ถือโอกาสนะครับพาพี่พาน้องเปลี่ยนบรรยากาศมาทางไกลจักหน่อยนะครับผมมาเบิ่งว่าเมื่อคนเลี้ยงงัวจริงๆเขาดูแลกันจังใดนะครับผมเลือกพันธุกรรมเขามาจังใดนะครับผมว่ามีซ้ำนี่ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ โอเคแล้วนะครับสำหรับผู้อยากเลี้ยงงัวนะครับแต่ในมุมมองของคนงบบ่หลายนะครับผมแต่ว่าอยากเลี้ยงนะครับผมก็แนะนำว่าให้ไปหาลูก ผสมนะครับติดท้องหรือแม่ ยางแม่ลูกอ่อนเนาะมาเลี้ยงนะครับ
ครับแม่ลูกครับแม่ลูกก็ดีครับ
เอาสำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณคุณพี่หลายๆนะครับผมให้เฮาดูกันเหนียวเสียวอีสานนะครับพาพี่มาน้องมาเบิ่ง ง่วงงามๆหน้าคอกแล้วก็เปิดราคาให้พี่น้องได้ฟังนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับพี่น้องนะครับง่วงงามมีโอกาสนะครับคอกใดก็ถ้าผมพ่อไปได้ก็สิยินดีนะครับผมไปเป็นสื่อกลางให้พี่น้องได้ ฮู้กันนะครับผมว่าเพิ่นเลี้ยงกันจังใดดูแลกันจังใดนะครับผมเบิ่งแต่ในตลาดแล้วก็มาเบิ่งหน้าคอกหน้าฟาร์มพร้อมนะครับผมเพื่อพัฒนาวงการเฮานะสำหรับคลิปนี้จากลาไปเท่านี้ก็นะครับผมสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ